ปวดหลัง ปวดเอว ปวดสะโพก ร้าวลงขา ชามือ ชาเท้า ยืนนาน เดินนาน เดินไกลๆไม่ค่อยได้ ระบบขับถ่ายไม่ดี อั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ ขับถ่ายลำบากท้องผูก ลองมาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นสักที วันนี้มีทางออกนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือตัว ยูโปรเฟกนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูต้นตอต้นเหตุของการเกิดโรคเลยนะคะ ก็คือฟื้นฟูที่ชั้นกระดูกอ่อนหรือว่าหมอนรองกระดูกนั่นเอง ไปลดการเสียหายของหมอนรองกระดูก ฟื้นฟูหมอนรองกระดูกให้กลับมามีสภาพเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะไปฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทนะคะ ดูแล เส้นประสาทที่เสียหายแล้วจากการโดนกดทับนะคะ ถ้าทาน2ตัวนี้คู่กันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจจะรับคำปรึกษานะคะ ก็โทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ